หายกันไปนานครับกับประวัติเกี่ยวกับ jojo ซึ่งในรอบนี้ผมก็จะมาทำต่อแล้ว และมันก็คือของ Dio นั่นเอง เพราะนี่คือ Villain Story หลังจากที่กลุ่มนักล่าสมบัตินั้นพบโลงศพของ Dio พวกเขาก็ดีใจอย่างมาก ซึ่งก็คิดว่าในนั้นต้องมีขุมทรัพย์อย่างแน่นอน แต่ที่ไหนได้เขาก็น่าจะเจอกับชายกำยำคนหนึ่งที่น่าจะไล่แดกคนบนเรือจนหมด และ Dio เขาก็ออกเดินทางไปทั่วโลกจนกระทั่งถึงประเทศญี่ปุ่น และเขาก็ทำให้หญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนั้นตั้งครรภ์และหญิงคนนั้นก็ได้ให้กำเนิดโจโรโนโจบาน่าขึ้นมา ต่อมาในปี 1986 Dio ก็ได้พบกับเมทัลเอนยาและเมทัลเอนยานั้นก็ได้ให้พลัง Stand กับเขา ซึ่งพลัง Stand ของ Dio นั้นก็มีชื่อว่า The World และ Dio เขาก็เริ่มหาคนรับใช้ของเขา ซึ่งคนรับใช้เหล่านั้นเขาก็จะทำให้เป็นผู้ใช้ Stand ให้หมด โดยที่ Dio นั้นเขาจะเอาผู้ใช้ Stand เหล่านั้นมาทดลองพลัง Stand ของเขาเอง โดยในปีเดียวกันนั้นเขาก็ได้พบกับชายที่มีชื่อว่าชองปีแอร์ปนเรฟและก็ได้ล้างสมองเขา และต่อมาในปี 1987 เขาก็ได้พบกับบาทหลวงคนหนึ่งที่จะมีชื่อว่าเอริโคพุชชี่ และในเวลาต่อมาพุชชี่กับ Dio นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนต่อกันเนาะ และในปีต่อมาอย่างในปี 1988 เขาก็ได้พบกับมูฮัมหมัดอับดุลที่อียิปต์ ซึ่ง Dio นะเขาจะทำให้อับดุลกลายเป็นริ้วล้อของเขา แต่โชคยังดีที่พี่อับดุลนั้นสามารถหลบหนีออกมาได้ และถึงแม้ Dio นั้นจะไม่ได้เอาอับดุลมาเป็นริ้วล้อ แต่เขาก็มีอิทธิพลอำนาจอย่างมาก โดย Dio นั้นเขาจะกบดานอยู่ในประเทศอียิปต์ และก็มีริ้วล้อคอยเป็นบอดี้การ์ดให้กับเขา ต่อมาไม่นานนัก Dio ก็ได้ตระหนักว่าเขานั้นต้องประสานร่างกับโจนาธานให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด เพื่อที่เขานั้นจะสามารถยึดครองโลกได้ และความปรารถนาของ Dio อันสูงสุดนั่นก็คือการสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขา และวิธีที่ดีที่สุดในการที่เขาจะรวมร่างกับโจนาธานได้ดีนั้น นั่นก็คือการดูดเลือดของตระกูลโจสตาร์ แต่ในเวลาเดียวกัน Dio ก็รู้ว่าตระกูลโจสตาร์นั้นก็พยายามตามล่าตัวเขาอยู่ เขาจึงจะเผชิญหน้าตรงๆไม่ได้ เขาจึงต้องดื่มเลือดหญิงสาวไปก่อนเล่นๆ แต่ในเวลาต่อมาในเหตุการณ์ที่โฮรี่ล้มป่วยนั้น พวกโจสตาร์ก็ได้รู้เลยว่าพิธีเดียวที่จะทำให้โฮรี่หายดีนั้นก็คือการปราบ Dio และพวกเขาก็เริ่มเดินทางออกจากญี่ปุ่นไปถึงอียิปต์ ซึ่ง Dio นั้นเขาก็รู้ว่ากลุ่มโจสตาร์นั้นกำลังมาหาเขา แต่ในตอนนี้ร่างกายของเขานั้นยังไม่แข็งแกร่งพอ Dio จึงทำการส่งกีกีไปจัดการแทน โดยเหล่า Stand ที่ Dio ส่งไปนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ใช้ Stand ที่มาจากไพ่ทาโร่ แต่สุดท้ายแล้วกลุ่มกีกีของ Dio นั้นก็ได้โดนตบเกรียนแตกหมด และมันก็ทำให้กลุ่มของโจสตาร์นั้นมาถึงอียิปต์ได้ในที่สุด ซึ่งในเมื่อตัวริ้วล้อของ Dio ที่เป็นไพ่ทาโร่นั้นหมดไปแล้ว เขาจึงได้เรียกริ้วล้อผู้ใช้ Stand อีกหนึ่งกลุ่มขึ้นมา โดยผู้ใช้ Stand เหล่านี้นั้นจะมีชื่อ Stand เกี่ยวกับเทพในอียิปต์ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนเดิมเหล่านักรบประกายดาวนั้นตบเกรียนแตกหมด และในที่สุดกลุ่มของโจสตาร์นั้นก็ได้มาถึงปราสาทของ Dio เขาจึงได้สั่งให้กลุ่มผู้ใช้ Stand ที่เหลืออยู่นั้นไปขัดขวางไว้ก่อน ซึ่งในรอบนี้เหล่าริ้วล้อของ Dio นั้นก็ทำงานได้ดี สามารถกำจัดสมาชิกของกลุ่มโจสตาร์ไปได้1คนกับอีก1ตัว และหลังจากที่ Dio รู้ว่าเหล่าริ้วล้อของเขานั้นได้ตายหมดแล้ว เขาจึงได้ออกโรงแทน และเมื่อ Dio ได้เอาเดินออกมาจากห้อง เขาก็ได้พบกับชายฝรั่งเศสผมตั้งที่มีชื่อว่าชองปีแอร์โปนาเลฟ ซึ่งแทนที่ Dio นั้นเขาจะรีบฆ่าโปนาเรฟแต่เขาดันติดเล่นซะก่อน โดย Dio เขาได้เล่นเกมกับโปนาเรฟว่า
โอ้โปนาเรฟ ถ้าแกกลัวฉันแล้วก็จงเดินถอยกลับไป แต่ถ้าแกอยากตายก็เดินเข้ามา
ซึ่งในตอนนั้นโปนาเรฟเขาก็เตรียมที่จะสู้ Dio อยู่แล้ว แต่ในขณะที่โปนาเรฟจะเดินก้าวบันไดขึ้นมา Dio ดันหยุดเวลาซะก่อน และก็ได้จับโปนาเรฟลงไปขั้นเดิม แถมมีการกวนตีนอีกด้วยว่า
โอ้แกคงกลัวฉันมากเลยสินะโปนาเลฟ
และทันใดนั้นเองกลุ่มโจสตาร์ก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันทำให้ Dio นั้นต้องล่าถอยไปก่อน และเมื่อกลุ่มของโจสตาร์มาถึงยอดหอคอย และกำลังอยู่ตรงหน้าโลงศพของ Dio พวกเขาก็ได้เปิดโลงศพขึ้น แต่แทนที่พวกเขาจะพบ Dio เขาดันกลับพบริ้วล้อของ Dio ที่นอนอยู่แทน และมันทำให้กลุ่มของโจสตาร์นั้นรู้สึกถึงความอันตรายที่จะเข้ามาถึง พวกเขาจึงกระโดดหนีออกจากคฤหาสน์มาก่อน และในที่สุดแสงแดดก็ได้ดับลง และมันทำให้ Dio นั้นออกมาอาละวาด โดยที่ Dio นั้นได้ตามล่ากลุ่มของโจสตาร์ ซึ่งในระหว่างการตามล่านั้นเขาก็ได้ถูกไฮโรแฟนกรีนโจมตี โดยที่ Stand นี้นั้นก็คือ Stand ของคาคิวอิน ซึ่งในตอนนี้นั้นกลุ่มของโจสตาร์ก็ไม่รู้เลยว่า Stand ของ Dio นั้นมันทำอะไรได้ แต่คาคิวอินรู้ว่า Stand ของ Dio นั้นน่าจะเป็น Stand ระยะใกล้ ซึ่งคาคิวอินก็ได้สั่งให้ไฮโรแฟนกรีนนั้นสร้างค่ายกล 20 เมตรขึ้นมา 20 เมตร แต่ Dio ก็บอกว่ามันเป็นแค่ของเด็กเล่น และ Dio ก็ได้ทำการหยุดเวลา เดินไปหาคาคิวอิน และก็ทำให้คาคิวอินนั้นกลายเป็นโดนัท ซึ่งก่อนที่คาคิวอินเขาจะตายนั้น เขาก็ได้บอกใบ้ให้กับโจเซฟเกี่ยวกับพลังของ Dio ไว้ และในที่สุดโจเซฟเขาก็ได้นึกออกว่าความสามารถของ Dio นั้นก็คือการหยุดเวลา และเขาก็ได้เอาความสามารถนี้ไปบอกกับโจทาโร่ แต่มันก็ช้าไป เพราะ Dio ก็ได้ใช้ความสามารถ The World อีกรอบ และในรอบนี้ Dio ก็ได้ทำการฆ่าโจเซฟ ก่อนที่เขาจะเผชิญหน้ากับคุโจโจทาโร่ เด็กอายุ 17 หน้าเข้มที่แม่งหน้าตึงอยู่ตลอดทั้งซีซั่น และเมื่อทั้งสองคนนี้มาเจอกัน มันก็ทำให้เกิดซีนในตำนานขึ้นมา
โอ้ ต่อไปก็ตาแกแล้ว โจทาโร่ ไอ้น้องหมอ Dio โอ้เดินเข้ามาเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่คิดจะหนีแต่เดินเข้าหา Dio ผู้นี้อย่างนั้นเหรอ
โอ้โห ถ้าฉันไปเดินเข้าไปใกล้ ฉันก็อาจแกไว้ได้นะสิ
โอ้งั้นแกก็เข้ามาใกล้ให้พอใจเลย
ฉากโคตรตึงแต่กูพากย์ซะเสียเลย Dio กับโจทาโร่นั้นก็ได้ต่อสู้กันสักพักใหญ่ๆ และในตอนแรกนั้นก็ดูเหมือนว่า Dio นั้นเขาจะได้เปรียบ แต่ด้วยไหวพริบของโจทาโร่ที่เขานั้นแกล้งตายมันจึงทำให้ Dio นั้นพลาดท่าโดนตบขมับไปหนึ่งที และเมื่อ Dio เห็นท่าไม่ดีแล้วเขาจึงได้ทำการหนีไปดูดเลือดของโจเซฟ และมันทำให้ร่างกายของเขานั้นฟื้นฟูอย่างเต็มที่และเข้าไปสู้กับโจทาโร่ต่อ โดยในรอบนี้นั้น Dio เขาสามารถหยุดเวลาได้ถึงประมาณ 9-10 วิ ซึ่งในขณะที่ Dio กำลังหยุดเวลาอยู่นั้นเขาก็บินเล่นไปหารถบนถนนเพื่อมาบดโจทาโร่เล่น
โลดโลเดอร์ราดา
ซึ่งก็ดูเหมือนว่า Dio นั้นเขาก็สามารถชนะโจทาโร่ไปได้ แต่ ในขณะนั้นเองร่างกายของ Dio ก็ไม่สามารถขยับได้ และตอนนั้นโจทาโร่ก็ได้มายืนอยู่ข้างหลังเขา ซึ่งโจทาโร่ก็บอกกับ Dio ว่า Stand ของเขาอย่างสตาร์แพทินัมก็สามารถหยุดเวลาได้เช่นกัน แต่มันก็หยุดได้ประมาณวิสองวิเท่านั้นแหละ และในการแลกหมัดกันครั้งสุดท้ายนั้น โจทาโร่เขาก็สามารถปราบ Dio ไปได้ และในตอนจบร่างของ Dio นั้นก็ได้ถูกแผดเผาโดยแสงแดด และก็เชื่อได้ว่า Dio นั้นตายแล้ว อย่างแน่นอน และนั่นก็เป็นเรื่องราว part 2ทั้งหมดของชายที่มีชื่อว่า Dio ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดเพียงใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ใน part 2นี้นั้นมันอาจจะปัดๆฮาๆไปหน่อยก็เพราะว่าผมนั้นต้องนั่งพากย์ใหม่ ซึ่งมันก็มาจากหม้อแปลงแถวบ้านนั้นระเบิด แล้วไฟมันก็ดับและผมก็ไม่ได้ save งานพากย์เลยไม่ต้องมาพากย์ใหม่ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตาม เพื่อไม่พลาด Villain Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.